ผมนี่รีบถ่ายเลยฮะ อุ้ยทำไมแหลกทำไมแหลกเป็นไรวะ อ๋อ ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนตัว แต่ละคนนี่จะมีตัวของตัวเองนะฮะ โอ้โห ใส่กันมันอีกแล้วนะ
นี่ตัวเริ่มต้นเราเลย
คู่นี้นี่
นี่ตัวเริ่มต้นเรา
คู่นี้ถ่ายกัน เอ่อ คลิปนี้นี่ถ่ายกัน ทำไมมึงหันกล้องมาทางนี้ล่ะ เฮ้ย หันไปนู้นสิ เออ นะฮะ ตอนนี้ก็ถ่ายความน่ารักของสาวคนนี้อยู่นะฮะ ซึ่งเป็นตัวเล่นของผมนะฮะผม อ่า น่าดูไอ้สองตัวนั้นมันเล่น ตอนนี้ฮะเขาได้ อ่า มีตัวของตัวเองนะฮะ เขาเป็นตัวของตัวเองแล้วตอนนี้ทั้งสองคนนะฮะ อีกคนมีลูกไฟตามด้วยนะ โอ้โห ทำไมกล้องมันหันยากจัง
อิ
โอเค นะ ตอนนี้อย่าไปไกลฮะ อย่าไปไกลฮะ มาใกล้ๆสิฮะ โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห ยิงปืนลงมาสุดยอดมากครับ
เขาบินได้ปะ
ไหน โอ้โหตกปลากัน
เปรียบเปรียบเขาบินมา
อ้าว ไม่ได้ ตกไม่ได้ โอ้ยดูลูกไฟครับแปลงร่างลูกไฟโอ้โห
อุ้ยระเบิดระเบิด
สุดยอดมากครับ โอ้โห skill มัน นี่เล่น นี่ โอ้โห คือแบบ โอ้
เอ้า
อ้าว กระโดดตายไปเลยฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เขาวิ่งไปแล้วฮะ
กำ
วิ่งไปทำไงต่อครับ หยุดนิ่งๆนะฮะ
อ้าว อ๋อก็จะทำให้เลือดเท่ากัน
โอเค เป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเหลือเกินนะฮะ ทำให้เลือดเท่ากันด้วย
เฮ้ยมึงจะต่อยมากไปไหม
เอาฮะ ตอนนี้
เอ้ากรึบทั้งคู่เลย
<laughs> แต่ละคนนี่ <laughs> เอา
มาเท่าเท่ากันละ
เอาฟันเลยครับ ฟันเลย ฟันเลย คนรอดูอยู่ เร็ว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 อ้าว ต่างคนต่างไม่ฟันครับ รอเริ่มนะฮะ รอเริ่ม เออเปิดอะไรวะแหลกอ๋อตอนนี้เปลี่ยนตัวนะฮะ
อ๋อเปลี่ยนตัว
เป็นฟาโรห์นะครับ กษัตริย์ฟาโรห์ อีกคนเปลี่ยนเป็นมนุษย์ไฮเทค อิเล็กทรอนิกส์ เขาเรียกอะไรวะ อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เอาไม่ใช่นะ เปลี่ยนเป็น Prototype ฮะ Prototype โดนแช่แข็งด้วยน้ำเยี่ยว
นี่
ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย prototype โดนละ
แล้วมันแหลกเพราะอะไร อยากรู้จริงๆตอนนี้ เปิดอะไรเยอะแยะวะ
กูแลกด้วย
เอาเว็บแคมนะฮะ
กูแลกด้วยกูแลกด้วย
ตัวแดงเลยนะฮะตาย
กูแลกด้วย
อ่า
แลกด้วย
หวังว่าจะไม่แหลกแล้วนะตอนนี้ ยังแหลกอยู่เลย
อ้าว
stream ค้างไว้เปล่าวะ
มาละ stream ค้างเปล่าไป
ไม่ได้ stream ค้าง เออ สงสัยจะเล่นนานไป หรือเปล่า
เล่นนานเกินนะดิ
เออ เล่นนานไปเปล่า
เฮ้ย
ปิดหมดนะตอนนี้ไวฟงไวไฟนะฮะ เหลือไว้อย่างเดียว Garena Talk นะฮะ ไว้คุยกับ คุณไข่นะฮะตอนนี้คุณไข่นี่โอ้โห
มาดิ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 
เป็น Prototype
มาดิมาดิ ไล่ไล่อยู่
ไล่เลยฮะตอนนี้
ไล่อยู่ไล่อยู่เฮ้ย prototype หมด
โอ้ หมดแล้วฮะ โอ้โห ใส่กันมั่วฮะตอนนี้ โอ้โห แล้วมันแหลกเฉย
อุ้ยมัมมี่
อืม กลายเป็นมัมมี่ฮะ
อืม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 
อือหือ โอ้โห
อืม
สุดยอด แหม ผมปิดเอฟเฟกต์นะฮะ ก็เลยไม่มีเสียงอะไรเลยนะฮะ
อุ้ยโอ้โหสุดยอด
เสียงตกปงตกปลานี่ไม่มีเลย
เฮ้ยมันบล็อกมันบล็อก skill เรา skill นึง
มีแต่เสียงพัดลมคุณไคอย่างเดียวเลยนะฮะ
โทษโทษ
คุณไคไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณไคไม่ควรติดพัดลมนะฮะ นะ <laughs>
ขาดพัดลมไม่ได้
อ่าขาดไม่ได้ฮะขาดนี่เครื่องดับเลยนะฮะ <laughs> ขาดไม่ได้จริงๆนะฮะ
<laughs> จริงๆคือดับเลย
โอ้โอ้โห โอ้โหรู้สึกว่า
ผมไม่ใส่หนักมากอะไม่ใส่หนักมาก
มันจะอยู่มุมอือหือ
อุ้ย งานงอก
แข็งอีกแล้วอะโดนน้ำเยี่ยวโอ้
อุ้ย
ก็เรียกน้ำเยี่ยวไม่ได้มันไม่สุภาพนะฮะน้ำฉี่นะฮะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา โอ้โหนี่โอ้โหสุดยอดมากโอ้ โดนไปเลยฮะ <laughs> โอ้โห การต่อสู้ที่โอ้โห
ทำไมเลือดเขาเพิ่มอ่ะ อุ้ยอีกแล้วอ่ะ
โหดกันจังนะฮะต้องต้องพิมพ์ให้กำลังใจหน่อยฮะ
เดินมาฟันนนได้ไหมเนี่ย
โหดกันจังให้กำลังใจทั้งสองคนเลยโอเค โอ
เขื่อตายแล้ว
้โดนอีกแล้วครับโอ้ทรายนี่มันทรายนี่มัน
เขื่อ
แช่แข็งคนได้ด้วยเหรอวะ
อุ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งตัวนี้เจ๋ง
เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้เจ๋ง
โดนมาแล้วฮะ